สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าผู้บริหารระดับสูงนั้น การงานมีมากมาย ภาวะความเครียดก็จะสูงตามไปด้วยนะครับรวมไปถึงช่วงเวลาในการทานอาหาร การพักผ่อนหรือว่าการดูแลร่างกายนั้น ก็จะไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นก็จะรุมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราไปดูกันว่าผู้บริหารระดับสูงนั้น มีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงจะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ กับนายแพทย์ชนินทน์ ลีวานันท์ครับไปพบกับคุณหมอกันเลยครับ
ในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงนะครับ กลุ่มที่มีเงินเดือน ผมว่าน่าจะประมาณ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปจนถึงหลักล้านบาทนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีความเสี่ยงโรคที่ว่าคล้ายๆกันเลยนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าถ้าเป็นผู้บริหารแล้วรับเงินเดือนสูงแล้วจะต้องรับโรคต่างๆเหล่านี้ไปด้วย ซึ่งมันเป็นความจริงครับ โรคต่างๆที่เราพบในกลุ่มผู้บริหารเนี่ยอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับอันดับต้นๆคือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งโรคในกลุ่มนี้มีหลายกลุ่มหลายพวกนะฮะถ้า in detail เรื่องในรายละเอียดจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็ความดันสูงเนี่ยเป็นกันแน่ๆเลยนะครับผมพบว่าปัจจุบันเนี่ยคนอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเนี่ยซึ่งจะในอดีตถือว่าอายุน้อยนะครับที่จะเป็นโรคเหล่านี้แต่ปัจจุบันคนอายุประมาณ สี่สิบ บวกลบเนี่ยความดันสูงเป็นแถวเลยนะครับความดันสูงเกิดจากอะไรบ้าง อาจจะเกิดจากหลอดเลือด มีการบีบรัดตัว มีการอุดตันของไขมัน ถูกทำลายด้วยผิวผิวหลอดเลือดถูกทำลายด้วยโลหะหนักทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับก็ทำให้เกิดความดันสูงนะครับอันที่สองหลังจากเรื่องความดันสูงแล้วเนี่ยผลที่ตามมานะครับหลอดเลือดอุดตันนะฮะส่งผลต่อหัวใจโดยตรงนะครับหัวใจก็มีปัญหาขาดเลือดเต้นผิดจังหวะ ถ้าเกิดโชคร้ายนะฮะคือไม่รู้สึกอาการเลย อาการที่เป็นคือตายนะอาการที่เป็นคือตายนี่ถือว่าโชคร้าย ถ้าโชคดีมันจะมีอาการเตือนนำมาก่อน เช่นเหนื่อยง่ายนะฮะเจ็บหน้าอกนะครับเคยขึ้นบันไดขนาดนี้ไม่เหนื่อยแต่เที่ยวนี้ทำไมมันเหนื่อยแล้วเป็นต้นนะครับผมว่าถือว่าโชคดีนะครับถ้ามีอาการ เพราะหลายคนโรคหัวใจนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตคือเป็นแล้วตายเลยนะครับแล้วปัจจุบันคนเป็นโรคหัวใจแล้วตายทันทีเนี่ยนะฮะอายุ สี่สิบเนี่ยผมเจอมาหลายหลายรายเลยนะครับถัดมาครับ เกี่ยวกับหลอดเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงสมองนะฮะเชื่อไหมครับผมพบคนที่เป็นอัมพาตสมองอายุน้อยสุดที่ผมเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยอายุเพียง ยี่สิบหก ปี ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ธุรกิจหนึ่งนะครับ อาชีพบริหารนั่นแหละครับนะฮะประชุมทั้งวันเลยมีความเครียด ตอนเย็นก็ต้องดื่มเหล้าบ้างเพราะคลายเครียดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไม่ผู้บริหารระดับสูงที่อายุ สี่สิบ กว่าขึ้นไป รับรายได้เดือนหลักหลายแสนถึงหลักล้านบาทเนี่ยนะฮะ แน่นอนครับความเครียดต้องสูงมากอยู่แล้วนะครับความดันสูงเสร็จนะฮะสมองใช้งานเยอะนะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อยนะครับเกิดอัมพาตครึ่งซีกไม่คุ้มนะครับรับเงินเดือนเดือนละหลักหลายแสนแต่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากในกลุ่มเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจแล้วเนี่ยที่จะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับมะเร็งครับ เมื่อมีความเครียดสูงนะครับก็เกิดการสร้างอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติเลยนะครับสร้างมาได้ได้เลยและอวัยวะที่จะไปทำลายอนุมูลอิสระหรือทำลายของเสียในร่างกายทำลายพิษในร่างกายเนี่ยคือตับ เราก็พบว่าคนปัจจุบันก็เป็นมะเร็งตับมากขึ้นนะครับมะเร็งตับเนี่ยถือเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของผู้ชายนะครับที่เสียชีวิตในประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นเครียดมากๆครับการหลั่งกรดน้ำย่อยออกมาในกระเพาะก็เพิ่มขึ้นโรคกระเพาะก็ถามหาเป็นไปเป็นมานะฮะกระเพาะทะลุเลยนะครับรู้อีกทีหนึ่งคืออาเจียนเป็นเลือดแล้วนะครับคุณพ่อของเอ่อคุณหมอที่ผมรู้จักท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะบอกไม่มีอาการอะไรเลยครับอยู่ดีๆตื่นเช้ามากินอาหารอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลเร็วมากๆเลยนะฮะคุณหมอท่านนั้นตกใจมากเลยนะครับกำลังจะไปบรรยายต่างจังหวัดต้องรีบกลับด่วนเลยนะครับมันเร็วขนาดนั้นนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะผู้บริหารหลายท่านนะเราเห็นว่ามีการสูบบุหรี่เพื่อคลายเครียดครับคือต้นปัญหาหลักๆมาจากความเครียดนะหรือไม่ถ้าไม่สูบบุหรี่ก็ต้องนั่งอยู่ในห้องแอร์ตลอดทั้งวันซึ่งอากาศเนี่ยก็โฟลว์ไม่ค่อยดีนะครับหรือไม่ก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่เป็นเมืองนะฮะอยู่ในเมืองใหญ่ๆในกรุงเทพใน จังหวัดใหญ่ๆนะครับก็ได้รับควันพิษจากรถยนต์นะฮะงั้นสาเหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ย อากาศทั้งหมดเนี่ยที่เป็นของเสียก็เข้าไปสู่ปอดและสุดท้ายในระยะยาวนะครับจะเกิดปัญหาถุงลมปอดโป่งพองซึ่งถ้าเป็นโรคนี้แล้วเรียกว่าไม่ต้องรักษานะครับแล้วก็จะเหนื่อยไปตลอดชีวิตหลังจากที่มีอาการครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือผู้บริหารเนี่ยไม่ออกกำลังกายครับมักจะอ้างเหมือนกันตั้งแต่เชียงรายยันสุไหงโกลกฮะไม่มีเวลานะครับการไม่ออกกำลังกายกระดูกที่ต้องได้รับการกระแทกกระแทกตามธรรมชาติในการเดินยืนนะครับหรือออกกำลังกายบนพื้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 นดินเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้รับการกระแทกสุดท้ายนะฮะส่งผลต่อกระดูกพรุนก่อนวัยอันควรแทนที่กระดูกพรุนในผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ผู้หญิงอาจจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ย ผมพบว่าทั้งกระดูกพรุนนะแล้วก็ข้อเข่าเสื่อมด้วยสี่สิบกว่านะก็เริ่มมีกันแล้วนะครับอาจจะเริ่มต้นที่กระดูกบางก่อนเป็นการวัดทางการแพทย์นะครับก็ต้องไปใช้เครื่องมือสแกนนั้นอาการต่างๆทั้งหมดที่พูดมาเหล่านี้นะฮะถ้าเรารู้วิธีการป้องกันหรือเตรียมตัวไว้ให้พร้อมก่อนก็จะไม่มีนะครับเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถใช้ได้ก็คือการใช้สารเรียกว่าออร์แกโนเพปไทด์ที่เป็นสารโปรตีนสกัดจาก เซลล์อวัยวะของ สัตว์ต่างๆนะครับ เช่นเซลล์หัวใจเซลล์ปอดเซลล์ตับนะฮะเซลล์สมองนะครับซึ่งเซลล์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ถือว่ามีความเป็นโมเลกุลทางชีวภาพที่ยังนำไปใช้ได้อยู่สามารถเพิ่มการแบ่งตัวของเซลล์ในสมองในหัวใจต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเช่นคนที่มีปัญหาสมองเสื่อมหัวใจเริ่มมีปัญหาทำงานได้ไม่เต็มที่ปอดตับตับอ่อนนะครับเซลล์ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าออร์แกโนเพปไทด์ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถไปเพิ่มการทำงานของมันได้อย่างดีนะครับอาจจะใช้วิธีการ ต่างๆในการนำเข้าสู่ ร่างกาย เช่น โดยการอม โดยการฉีดทางหลอดเลือด หรือโทษ โดยการฉีดทางกล้ามเนื้อนะครับ หรือวิธีการกล่าว ซึ่งก็มาปรึกษากันได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดพบเยอะมากนะเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า chelation นะครับ หรือล้างพิษในหลอดเลือด ซึ่งเน้นการล้างพิษที่โลหะหนักของหลอดเลือด จะไม่เกิดการอักเสบหลอดเลือด แล้วก็ส่งผลต่างๆตามมา เช่นความดันหัวใจอัมพาตสมองนะครับทำให้หลอดเลือดสะอาดขึ้น เมื่อหลอดเลือดสะอาดขึ้น การไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้นนะครับอวัยวะต่างๆได้รับเลือดไปเลี้ยงได้ออกซิเจนไปเลี้ยงนะครับเราได้ออร์แกโนเพปไทด์เข้าไปแล้วไปสร้างเซลล์ใหม่นะฮะกระตุ้นการเพิ่มการสร้างเซลล์ที่มันเสื่อมไปแล้วนะฮะเซลล์ที่กำลังสลบสลายก็ค่อยฟื้นตัวขึ้นมา แล้วหลอดเลือดก็ดีอีกนะครับผมมั่นใจว่าผู้บริหารที่ยังทำงานต่อเนื่องและอยากจะทำงานต่ออีกหลายปีเนี่ยนะครับจะต้องมีความสุขในชีวิตแน่นอนครับ
ต้องขอขอบคุณนายแพทย์ชนินทน์ ลีวานันท์เป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับข้อมูลในการดูแลร่างกายสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานระดับใดก็แล้วแต่เนี่ยดูแลสุขภาพออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมอนพลาไปก่อนสวัสดีครับ